ซื้อทั้งห้องแต่งทั้งบ้านแต่งเฟอร์ลอยตัวครบทุกห้องที่ จ.เชียงใหม่ วันนี้เรามาไกลกันถึง จ.เชียงใหม่ มีลูกค้าอยากให้MASAAแต่งเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวให้ครบทุกห้องทั้งบ้าน ลูกค้าซื้อมา renovate ใหม่และเอาไว้สำหรับให้ลูกๆมาอยู่ในอนาคตเฟอร์นิเจอร์ที่MASAAจัดให้เลยเน้นไปที่ห้องนอน master และห้องรับแขกขึ้นไปที่ชั้น 2 ก่อนห้องนอน master ลูกค้าเลือกเซตห้องนอนแบบจัดเต็มครบชุดก็จะมีเตียงนอน 6 ฟุตตู้ข้างเตียงซ้ายขวาโต๊ะเครื่องแป้งพร้อม stool โต๊ะทำงานสำหรับนั่งทำงานหรืออ่านหนังสือก่อนนอนชั้นวางหนังสือและชั้นเก็บของไว้สำหรับวางของเพิ่มและเนื่องจากห้องนอนนี้เป็นห้องนอนใหญ่เราจึงสามารถวางตู้เสื้อผ้าแบบบานพับ 3 ประตูพร้อมกระจกบานเต็มตัวไว้ให้แต่งตัวได้อีกด้วยถัดมาในห้องนอนเล็กหรือห้องนอน guest ก็จะมีเตียงนอน3ฟุตครึ่งตู้ข้างเตียงแถมยังมีตู้เสื้อผ้าแบบบานพับ 3 ประตูเหมือนห้องนอนใหญ่ให้อีกด้วยลงมาชั้นล่างบริเวณหน้าบ้านพื้นที่นี้เตรียมไว้สำหรับเป็นห้องรับแขกเฟอร์นิเจอร์ก็จัดเต็มครบเซตเหมือนกันเริ่มที่ชุดรับแขกจะเป็นโซฟาขนาด 1 ที่นั่งและ 3 ที่นั่งวางเป็นตัว L มาพร้อมกับโต๊ะกลางยกได้และชั้นวางทีวีอเนกประสงค์ถัดไปบริเวณด้านข้างลูกค้าอยากให้มีชุดโต๊ะกินข้าวขนาด 1.8 เมตรสำหรับสมาชิกนั่งได้ 6-8 คนและยังมี sideboard ไว้สำหรับวางเครื่องชงกาแฟและอุปกรณ์อื่นๆอีกด้วยลูกค้าที่มีบ้านไซส์ใหญ่และชอบเฟอร์สไตล์นี้แต่ไม่มีเวลาแต่งบ้านให้MASAAเป็นผู้ช่วยแต่งเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวให้ครบทั้งบ้านแบบนี้ได้เลยนะครับ